นี่จืดได้คันสมุนาถือกบใหญ่บอลน,นี่หัลน,นละแมนบอลละน้อยปากีืๆคือแดงไดงที่าะได้บอลน,นี่ประมาณนี้วะมันตำพอเอาขึ้นนี่เออ,อ้แบบนีเอายันลงอีกไหมถ้ากบจะโดโดตูบด,ดใส่สว่างได้บอลไม่แมนละเนีน่นแลนะ,ละติดตาอยู่วะ ือวตกมาที่กเ,เนที่ตกก็ดีตอนนี้นะเตะยบอลตีนเหยียบพูนะเอข้างแรกข้างแรกหลังสู่ชีวิตขนาดละลงไปปักอยู่ลุงพูนะมาเอ้าตกน้ามา สวัสดีทุกคนสบายดีคุณพี่ทุกคนเด้อยินดีตอนขับเข้าโซนให้ร้านน้อยสาวลาวสบายดีตอนนั้นแล้วเฮีซีตอนนี้กลับมาในมือดอกประมาณหกโมงเจ็ดโมงยังนี่แหละแต่ว่าละน้อยใส่โคมแล้วเพราะว่าเมื่อวานจะพาเฮีซีไปหากินนี่เมื่อวว่าละน้อยจะไปอย่างเพราะว่าครั้งแรกเลยในที่พาพีพีไปใส่เบ็ดเลยนะส่วนหลายไม่ได้เบ็ดเคยไปซิดแต่ว่าบ่เคยไปใส่เบ็ดกบจะเท้ส่วนหลายมิเตะไอ่มันไปน้ำโพงเขาเป็นที่นิ่งเพราะได้เคยไปเดือนตอนนี้กัดจีไปน้ำอ้เพราะว่าพอเป็นเถ่าเราพอได้ไปนี ไอ้ปัญหากระุดคิดกระเดือนแล้วนี่นะมาบึงดูว่ายได้แท้เลยวะเป็นคนย่านนี่นะใส่เดือนบอกคนเดินนะใส่เดือนเสี่ยวอ,อันนี้เป็นเนื้อเห็บซีมาลุ่นน้ำกันว่าเฮาสิได้กบได้เอียนหรือว่าได้ปลาปลาเห็บซีไปใส่แถวบ้านนี่แหละป่ะเอานี่ไป,ปบ่บ่บ่ดูมืดไอ้บ่บยฮาวันแล้วก็ใต้มืดอะไรเด็ก นี่เพลาลสาเมันแจ้งคืออยิงนอกนือและนะไปทาง, 8, งานเางนี่ยทางไปงามฝนเตะานี้มมีาากกตอนมีรถเตน่นนันน่ะตกยึางันนั้นนะ,นะ,นะคบกง,ง่าเส้นขอกค่ะไม่น,าน่าเราไปไล่ขุดล <c oughs> พ้พี่ไป เลยไล่มันขึ้นมามันเขาคลอกจ,จ,จอุ้๊เดี๋ยเดอ๋ยเดี๋เก็บพวกเท้าเก็บนะที่หลังจากที่ทายลงสามมาเก็บสามเก็บสามเทือนะเราโน่อยได้เก็บตื้นอีกสองเทือ่่่าพดีเป็นหาเทือเหาหัวที่เราทำ ได้แต่บเบ็ดนี่ได้สิได้นี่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 ตัวสิได้นะใส่แถวนี้นะใส่ชุมบนเรบนเหลือแล้วเรียบร้อยรถนี่คันใส่แถวนี้แล้วเป็นได้รถนี่เด็ก <c oughs> <c oughs> สาวเลี้ยงตเอาได้แค่เด็โอ้บนเหลือบนจักรยนี่กับติดแล้วนี่นะเนี่ยตัวสิกินนะ่ะ Ôi, mong đấy hà nội, bơ này, nam, cá lông này, cá lông bơ. Bơ say đấy, thèm nói bơ say. Nha, thử biệt hả? Đó. Nè. Chị say ăn cột đi nị. Ế vẫn đang đủ mà kha kéo. เอาวิธีใส่ละเหตุจังซี่สะวะ,ออะไอวะวิธีใส่เขาก็ต้องเตะเตะต้มใหม้มันมีกลิ่นเนี่ยเหม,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 ม็นๆต้มเหม็นหน,นอ่อยนึงสอนในเด้อเพราะว่าขัาง้งแรกเลยเคยเห็นแต่พนไปใส่แล้วน้อยเคยไปหาแต่คูบเขียดก้านเขียดแต่ว่าบพรานใค้เคยมาใส่เบ็ดกบจ้าคือเรแจะเกิดมาเห็นแต่พอกับอ้ายไปใส่ให้กินแถวนี้ก็มีเลยฮนกบพวเพันเริ่มใหญ่แล้วกบธรรมชาสตรแจะหักสีตัวมวใหญ่ ตะกี้หันหลายอยู่ที่ซีกบบ้านละาโน้นนะสาเหตุที่โบได้ค่อยใส่ไปไหนกะค้นหาหลายแล้วมันอ่าสิไว้แนวไดดับเบอะโอ้ตะกี้ไม่ว่าเลยตะกี้หลายพอไปหามาสุกินแบบนีเพิ่นว่ากัวสิวตีบนเะตึงเฮหลังครับยศไปจับดอกไหนกันม ใส่ไปแล้วด่างหนึ่งมีทั้งเบิร์ด6 0ด่างท <c oughs> ีฟซีเด็ดโกบเฮาวันนี้ก็ใส่บ่อ60ด่างฟ้าชิได้สิได้อย่างได้พอกินดีบ่้ชิได้จากโตเด้โอ้วันนี้ก็เอาน้อยคนติบออให้หอไปนี่กติบ่กคันได้นะเห็นคนใส่คนใส่แคมน้ำเลย <c oughs> อ่ามันบดทนนอ่อกบน้อยกบอ่อนกบหนุ่มหมอสามดังที่สามใ <c oughs> ส่ขี้กระเดื่อนให้แน่เขาก็อยากใส่คือกันแตอยากพูว่าของคอยใส่สีหมานบอกนี่นี่แม่นี่ยน,นี่ใ <c oughs> ส่อะไรเหแนไหม ดูดู้ละโอ้เห็นแล้วเพียซีเห็นเป้าหมายละคนโดดเข่าปลาเมื่อกี้นี้เริ่มซิเมิดละน้ำลงช่วงหนึ่งหันน้ำขึ้นเป้าหมายแล้วแล้วเมื่อไรมันขึ้นมาเทิงพี่กบตอนนี้กบอยู่ดุมมันบ่มันได้กินกีโตมเนม็นๆแล้วอย่างนี้มันขึ้นมากแล้วทอนว้าวหายกระหู้เลยนี่ พีเอซี FC, เขาสิมาลองใส่เบิงนี่จือเด้คันสมุนไพรถือกยยบใหน,น่ๆบอลนี่หันละเมนบอนลละน้อยปากพีเอฟซีคือแดดที่เลาะได้บอลน,นี่ประมาณนี้หวะมันตำพอดเอาขึ้นนี่เออโอ้แบบนี้เอายันลงอีกไหมถ้ากรบจะโดดตู้ใส่สวงได้บอลอุ้แน่นแลวนะวเนี่ยได้ละ น,นี้ยังไปยังไปใกล้หลายมันสีแต่นั่นยากกันเอออะไรแถวนี้แหละงาดกัได้อ่อันอีพอเอากระปูใส่เด้ใส่กระปูก็ได้คือกันมันจะอันมันจะหอมอุ้ยพี่ตัวเตะบอลตีนเหยียบเทิงมันละเอาอน้ำมันนี่ฉีดในเตะเนี่ยฟานเองกันแหละดู นี่ยๆมพี่มาฟางนี่มาฟางนี่สิอยเยอะาตาดิวะฝนือวตกมาที่เอฝนคีอตกก็ดีตอนนี้นะเตะอยบอลตีนเหยียบวนะเออข้างแรกข้างแรกหลังในสองของหลาหน้อยเบิงวัดสีถืกบ,บ่ ห็นมันห่างอยู่ประมาณสองดิวดอืมได้ละหลังที่สองหลังที่สองนี่หลังที่สองแล้วเพิ่งต้นไม้บิ๊กบอลดีเด้อค <laughs> นใหญ่ละแม่บอยอะไรอีกโอ้ยนี่กระปุป้ากระปุหลายขนาดเลยป,ปูน้อยนี่จับใส่ได้ขึ้นกันนะไยะะหามอลายดีเลดทั้งล่างปลาไปนะเอาบ่ ป๊าท oh, oh. ah. uh ุกป้าเอปใช่ต oh. uh ับป้งเนระพุ่น่ะส่ียบซีบงเลยก็สิ่นมืดละนี่เซีนี่นะตามโตซีโตเออกระปูนี่มนี่นี่ยมนกรลเลยนี่กระปูนะเดี๋ยวเมนมันก็ลายลายแห้งกระปูนะไปมันมืดแลยดำเลยนะ ตัชีวิตขนาดแล้วลงไปปกักย่ลุงพูนะ<า>้ะนึ่งมาเออตกหน้ามาันนี่คือไสเดือนของเราจ้าอูอ้ปากับชีถือได้ตัวนี้นะค่ำแล้วพี่ชีตอนนี้เจ็ดโมงฝ่ายละ ทันสยามเก้าโมงกลางคืนบบแปดโมงคืนถึงยามเนี่ยมันจะทันได้กินป่าสิถืออยู่ไว้หามนั่นนะโอเคหมดที่ใส่ป่าหมดที่ใส่เอาป่าว่ะใส่ป่าต้องใส่ย,ยอนลุงโอ้นะย้อนเอาปลาคอในจากโตัวสันตอเอาบอลนี่ในดวงขห็นกบเต้น มืดแล้วมืดแล้วเกินดูดูมือขนาดมืออ้ายบักใหญ่เลยฮะยังกล่ำบันอ่หอยเฮียสีเอาแล้วแหละแนวใดเจอรี่แนวใดกินได้เอาเลยเลาะก้านหอยอกไว้ก้านเราแล้วแต่จะเราไม่ส่ง จเจ้าก็ปาักเลื้อยแบบเอาปลาดิบางทีได้ปลาคอยง่จังเลยราวนี้ก,ก็แลว้วกระดุง้งละน้อยไม่ย่อกระดุ้งละน้ำลงละนี่อาหารบอลนี่ใส่ 3, สามีอาร์เลียนกับรถแาดปีได้หนีบอลนี่เดี๋ยวเขาตั้งกล้องเดี๋ยวสิปากรถสีใสสีสับเด็ดให้ เนินแบบนี้หันขาตูเตะบอลน,นี่ก็ได้เตะเตะนี่หวาคือเตะลงน้ำเตะนู้นเหยนนะบอลน,นี่บอลหนึ่งด้อยบอลนี่บอลหนึงอ้ใส่แรงตูขนาดบอนี่ห,น,หน,น,นึ่นตัวแตัวนีเป็ัน แหม่หวยที่ยันจะกบเถ่ามันาจะหักขาไ่าได้ไหมต้กนะี้มันทัศบุติว่ากบใหญ่ฮะน่ะย่ามันหักกันเบ็ดพ่อมันไะกบเถ่าเคยได้วกว่าตะกี้โอ้ตะกี้หักขาจะบ่ได้่ไหมพ่อมาม่วนเเดี๋<ล>ยวนี้ บอลน,นี่คะบอลน,นี่เราใส่สามบอลเลยเรียนกันจากตัวใดจะได้ของละนอ้อยยี่เขิงกลางของไอของขอบของใครจะหมานว้าวโมเมนต์ละนอ้อยสิกิทีกระเดือนดดให้อ้ายคุณใส่ให้สามดวงเฮ้าใส่เป็นละดวงหนึง่ง จะลองใส่เอาปลาโคเบงเว็บซีเอาปลาปแหละได้ปลาอย่างเก่าเพราะว่าไอ้คุณใส่แต่อยู่ทงน้ำแล้วอยากได้ปะนะ่าน่ะอยากได้ป่าพ้อมแล้วน้อยนะก็ะเลยวันนี้เราชิม,มาใส่เอาลงน้ําเลยอ้เห็นคุณใส่เอาเตะกบบอกว่าเอาอย่างกเก่าลดนะบอต้องเลือกว่ะเ,เพื่อสีเพื่อสิเลือกเอาเตะกบแล้วน้อยใส่อย่างซีเลยเอาคองกันซ้ำบบนี้ บบนนอเคือเกาะกันโอเคไดและแต่มันลิแบบมันเถีงน้ำ๋อแบบน้ำเหนเงนออล้มยอ,อันนี้บริมีผิดดิบอกฮะ <24 S 2> ีีสใช่เลยมาไอหางไม่อย่างนั้นนะวายสองตัวโอ้ยตั้งใจร้อยมาใส่กันเอาเท้าวายเท่านั้นบอกเลขวะรักสองพวกมีสองตัวดิเอาตั้งใจร้อยอันนี้แหละอันชิดถืออันนั้นเวดเจ้านะ่ะก็ฮัลเละสามตัว เฮ้ยฟิบซีแต่ยากแหะใครจะมีด้วยแม่บอลวันนี้อืมเดี๋ยวปากกันยังจะได้นะนี่อาฟฟิบซีมันของเสื้อสนามป๊ดลงเหม เอออันนี้แหละมามาเด้ขอของ้ของแรกข้งแรกทอตอนนี้ก็พากันย่างกลับบ้านเลยสิทอดบ,บ้านเรียบร้อยแล้วตุ่มหมาเฮาเลยใส่ได้ประมาณซ้าวไปด่างนี่แหละเอาไปหกสิบหอดกว่หกสิบหรือว่าหอดร้อยคนไหนพี่จีหกสิบด่างแท่าไห้่ครับหกสิบเขาใส่ได้ประมาณซ้าว้าวปลายหลังปลายนิดนึงนี่แหละทุกว่าอย่าง มันคาแน่ละแล้วกะย่านน้ำถ่วมเบิง่งพายุก,ก็ชืเข่าเพราะว่าชาเป็ดกบมือนหนึ่นพอดีท้องฟ้าเขียวแท้เขียววา่ามืดท่นะทั้งมือทั้งเขียวแล้วกะฟ้าลมมาฮค่ซีย่านว่าได้เป็นงมอาอนเป็ดอยู่นา้นา้ําสิขึ้นเดยก็เลยวา่าพากันหยุดก่อนลองลอง,ลองทางเบิ่งใส่ได้ประมาณเช้าปลายน้อยหนึ่งเห็กขันจีว่ผิดเพราะว่าบบได้พากันนับกะเอา ทะเลเพบซีคล so, <Talk> <ny> so, ิปใส่เบ็ดกบลวน้อยจะได้ขอจบลงเพียงเท่าน sure, ี like so, inside, ้แล right. so, ้วสำหรับคลิปยามกระถาต่ออีพีที่สองเด้อถ่าติดตามน้ำกันว่าจะได้บบการไปใส่เบ็ดกบของล้านน้อยข้างแรกไปน้ำไอ้ยอ้ายพาไปร้องเบิ่งมันกระชิบได้หลายไปไหนที่บอกเพราะว่ากบกะบ่ค่อยมีไปไหนละจังไหนกระถาติดตามน้ำกันเด้อเพบซีว่าสิได้บบสำหรับคลิปนี้เฮาก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไปมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อ ขอบใจคที่ทุกคนที่รับชมจบคลิปแลป้วไปกดคำโฆษณาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้ด bye bye ไ